หนึ่งค่ะ
อยากความรู้สึกเรา ที่เราคิดกับคุณแม่
อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่า ทุกคนเกิดมาไม่ว่าแม่จะอยู่กับเราหรือว่าบางคน แม่ไม่ได้อยู่ด้วยแล้วก็ตาม แต่คนที่มีแม่อยู่ตอนเนี้ยอยากให้ทุกคนกลับไปบ้านแล้วก็ลองไปกราบแม่ดูสักครั้งหนึ่ง เชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยกราบแม่ ลองลดความอายของตัวเองแล้วเพิ่มความกล้าดู กล้าที่จะแสดงออกว่าเรารักแม่นะก่อนที่เราจะไม่มีแม่ให้กราบไม่มีแม่ให้กอด กลับบ้านไป อยากให้ทุกคนลองไป กับแม่ดู ระหว่างทางเนี่ยกลับไปมีของอะไรที่คิดว่าเวลาเราไปตลาดมีของอร่อยเราก็ซื้อไปให้พ่อกับแม่ซื้อไปฝากท่าน ก่อนที่เราจะไม่ได้ซื้อไปฝากท่านก่อนที่เราจะ ไม่ได้อยู่กับท่านแล้วเราไม่รู้ว่าคนเราอ่ะจะตายกันวันไหนพรุ่งนี้วันนี้เรายังอยู่กับท่านพรุ่งนี้เราอาจจะ ไม่เห็นท่านแล้วก็ได้ท่านอาจจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิต ดังนั้น กลับไปอยากให้ทุกคนกลับไปไหว้แม่กลับไปกอดแม่บอกรักแม่ก่อนที่เราจะไม่ได้ทำให้ท่านได้ยินได้ฟังค่ะ
พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบปาน แม่ทุกแม่ทรมาน แม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใครได้หา จะมาเหมือนแกได้ไง ควรเทิดทูนไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม่ ภาคเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอนสู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ เพียงใดแม่แกไม่แค ใครเล่า จะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟากแม่ทนทุกข์ล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว แขวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเล่า จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ ของผู้ใด แขวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเล่า จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของ ผู้ใด